To strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man. Now I'm teaching the game, a veteran.
จริงๆถ้าคนเยอะกดห้าดีกว่า นี่เล่นนาคอสป่าก็ไม่ได้ฟาร์มไอ้เหี้ยต้องมาช่วย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ต้องมาช่วยเคลียร์เลนน่ะไอ้เหี้ยแบบโอ้โหโคตรเซ็งอะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
โอ้เจอดีแลก
看護師の生は長寿とともに孤独をもたらした。何年もの間、傍らにいてくれたのは神だけだ。
ดูนิดนึงดูนิดนึง
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
刀はもう抜いている。福栄山。よし。刀はもう抜いている。邪悪な心があると、カンホキのせいに体ごと乗っ取られてしまうぜ。福栄山。刀はもう抜いている。ふふ。カンホキのせいのために人々が殺し合っている。これが神の望んだ興行だとでも言うのか。
Dragon and Slayer have appeared. Dragon has been defeated.
この力で我がカンホキのせいの戦闘意欲がますます強くなってしまうな。
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แรงแรง
福栄山。
เออ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ふふ。ヤマタノオロチにいく つ頭があろうと、
An enemy has been defeated.
すべてを切るまで。
ช่วยดู เฟนิกซ์ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
俺は通りすがりの神、降臨。
มีพเนตรปะเนี่ยเพื่อนเฮียงานเข้าแล้วเพื่อนกู
Has been defeated.
สัตว์
An ally has been defeated.
โอ้โหกูว่าน่าจะมีแถมวะสัตว์เอาสุดโอ้
Enemy double kill.
เฮ้ย
血肉である。
ไอ้เหี้ยฝั่งนู้นแม่งเล่นกันดีอย่างวะไอ้เหี้ยกูว่าไม่ได้เล่นเหี้ยเลยแบบแม่งเล่นกันดีเกินแม่งซ้อนแบบมีใครคิดเหมือนกันไหมแบบไอ้เหี้ยแบบมันจะตายแม่งซ้อนกันดีมากเลยแบบฝั่งมันอะ
我の刀で全ての
เป็นบ่อยมาก
戦いを片付けてみせる。
ไม่รู้ระบบจับคู่มันจับยังไงแบบคนแพ้มาเจอคนแพ้หรือยังไงปะอันนี้งงมากอะแบบแม่งจะตายอะพอจะไปล้วงไอ้เหี้ยนี่ซ้อนซ้อนซ้อนแบบซ้อนดีจัดอะ
邪悪な心が
มันต่างกับทีมเราจริงนะเว้ย
完歩きのせいに体ごと乗っ取られてしまうぞ。
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
完歩きのせいのために人々が殺し合っている。これが神の望んだ興行だとでも言うのか。はあ。刀はもう抜いている。
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと、すべてを切るまで。
An enemy has been defeated.
ふふ。神よ、力を。
An enemy has been defeated.
はもう 抜 いている。
You have defeated an enemy.
完歩きのせいは
มาดิ
Has destroyed a tower.
วัดเปล่าแค่นั้นอะ
Your team has destroyed a tower.
傍らにいてくれたのは神だけだ。邪悪な心があると、完歩きのせいに体ごと乗っ取られてしまうぞ。
An enemy has been defeated.
神、降臨。
Double kill.
เฮ้ยเฮียกูไม่ไหวกับมันดีกว่า
Has been defeated.
เฮ้ย เงินแม่งต่างกันสองร้อยสองพันสองร้อยเองไอ้เฮียไม่ไหวแล้ววะ
刀はもう抜いている。いいぞ。
มันก็ชอบให้เราเจออุปสรรคที่เยอะกว่าเสมอแหละ
の力よ。
เฮ้ยมันเอาจริงว่ะ
我が完歩きのせいのせい。
闘意欲がますます強くなってしまう。
มันก็เข้ามาดิ ระบบมันก็ชอบเล่นงี้กันละยิ่งถ้าช่วงนี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
カンホキのせいは長寿とともに孤独をもたらした。
เอ้าเดี๋ยวนะ ใครป่าวะติวป่านี่วะ
何年もの間、傍らにいてくれたのは神だけだ。
เออ พี่เอารีแลกซ์นี่สัตว์
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ที่วันนี้มันหลุดเดี่ยวเยอะแล้ว
がますます強くなってしまうな。
เฮ้ย ไปละกูออก
An enemy has been defeated.
ไม่ได้ stream พี่ไม่ค่อยสบายนะ หายดีประมาณ เหลือประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้
刀はもう抜いている。
แล้วกลับบ้านด้วยเพิ่ง กลับมาจากบ้าน
Team has destroyed a tower.
ก็เลยไม่ได้ stream อย่างน้อยเราก็เราก็ไม่เสียเลนใช่ป่ะป้อมเราอะ
俺は闘士に過ぎないがな。
เราก็ดันเลนไว้ไงสบาย เพื่อนเราก็จะเล่นง่าย ไม่เสียไม่เสียป้อม ไม่ใช่ว่าไอ้เหี้ยทุกเลนเสียหมดเลยเหลือเลนกูเลนเดียวเนี่ยไม่ก็ไม่ไหวอะตายดิสัตว์มาดิ
Defeated an enemy. Bloodbath.
เฮ้ยถอยก่อนอดุยินถอยเปิ้ล
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เชี่ยมันเดินช้าจังวะ
カンホキのせいのために人々が殺し合っている。これがこの力だ。我がカンホキのせいの戦闘意欲が
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ますます強くなってしまうな。
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไอ้เหี้ยเหลือโมเลนปะ
Your team has destroyed a tower.
ไอ้เหี้ยเพื่อนอยู่ตรงนี้ไม่มาวะ สภาพไอ้เหี้ยเพื่อนอยู่ตรงนี้ไม่มาเล่นกูงงมันไปเล่นอะไรตรงนู้นวะ มันสูตรไหนอะ
よし。
Your team has destroyed a tower.
邪悪な心があると、カンホキのせいに体ごと乗っ取られてしまう。神よ、力を。
มึงตายดิสัตว์นี่ไง มาดิ
汚れた魂を
ไปแล้วไปแล้วจับปั๊บนี่หลบ
この和の刀で浄化してやろう。
จุกจุกเพื่อนถอยมาเพื่อน ใจเย็นใจเย็นไอ้เหี้ยไม่มี carry เพื่อน ไม่มี carry เฮ้ยมึงฝืนจังวะ
カンホキのせいは恐怖とともに孤独をもたらす。
มามามาอยากเล่นนะเดี๋ยวกูจัดให้
An enemy has been
มา
何年もの間、
defeated.
傍らにいてくれたのは神、氷。雑念がお前を鈍くさせるのだ。
ซ้ำเลย เป็นอีกเหมือนไม่ทันเกมเลยไอ้เหี้ย
花はもう抜いている。
นี่เหี้ย
汚れた魂。
รู้มือ
この和の刀で浄化してやろう。神よ、力を。
ไปไปเดี๋ยวกูเคลียร์ให้ ไม่ชนะไม่รู้จะว่าไงละเหี้ย
花はもう抜いている。
โอ้ เหี้ย carry กูมันไหวปะวะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
ไอ้สัตว์เอ้ย เออ
決闘の時。
ไหวปะเนี่ย
汚れた魂、
Onslaught.
この和の刀で浄化してやろう。
นี่ไอ้สัตว์ รู้มือ มึงก็มาดิมึงก็มาดิ มึงก็มาดิ
お前を
จัดไปสิบคิว แล้วภาพมันกระตุกจังวะ
Victory!
ตัวแม่งโหดจริง Riktor
邪悪を切り。
กูต้องขายของสามขายของสองชิ้นมาออกไอ้เนี่ย